นี่ล่ะ
นี่คือพาเราครับนี่
คือ คือเห็นสมัยที่
นี่ข้างไล่มันเดินข้างไล่ครับ
พวกกบ
นี่มันจะเป็นข้างไล่
อันนี้ข้างไร่เนาะ
ครับกบหน้า นี่คือตัวผู้
ครับ
ตัวผู้มีแก้ม
ครับ อันนี้ข้างไร่
ครับนี่หัวเขียวคือนี่หัวเขียวนี่ครับ
บัดนี้หัวเขียวบัดนี้
ครับหัวเขียวจะออกสีทองครับนี่หัวเขียวนี่
สวัสดีครับพี่น้องแฟนรายการที่เคารพรักทุกท่านครับหนุ่มโพไซ Channel ครับมื้อนี้ กลับมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมนะครับขอต้อนรับทุกท่านโดยความยินดียิ่งนะครับ
อยู่พี่บ่ครับ
เอฟ ซี หนุ่มโพไซสุขุสุขคนนะครับมื้อนี้ครับผมหนุ่มโพไซ
สุดยอดสุด
สิพาพี่น้องนะครับมา ชมบรรยากาศ
อยู่พี่บ่ครับพ่อ
นะครับยุคกลางทงครับพี่น้องครับ กลางทงหน้าลมเย็นๆครับบรรยากาศ
สุดยอด
ร่มรื่นนะครับซุ่มเย็นครับพี่น้องครับปลายฝนนะครับอ่าเหมือนจะเข้าสู่ต้นหนาวนิดๆลมพัดจากเหนือมาใต้ <laughs> พิกัดอยู่อำนาจเจริญครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ อ่าลมเย็นๆว่อยๆเสียงนกเสียงกาประสานกันธรรมชาติสุดฟีลลิ่งขนาดครับพี่น้องเอาบรรยากาศมื้อนี้นะครับหนุ่มโพไซสิพาพี่น้องมา แบบชมพิเศษฟาร์มกบมองนี่มองหนึงครับพี่น้องครับของ คุณพี่แดงเพิ่น นะครับบรรยากาศดีแห้งครับ กบหน้าลาย ผสมกับ
โอ้ยตอนสอน
กบหัวเขียวครับพี่น้องครับเคยได้ยินบ่ครับ
พันหัวเขียว
นาลาย
ส่วนมากมันเป็น
นะครับผสมกับ
มาตรการครับกบพัด
หัวเขียว
ใหญ่ครับใหญ่
นะครับที่เพิ่นว่าเลี้ยงง่ายโตไวภูมิต้านทานดีครับ
เรามันมันก็ พาเราใหญ่อยู่
บ่ค่อยเป็นโรคครับเบิ่งเนี่ยครับพี่น้อง บ่ค่อยเป็นโรคเลย เกษตรกรที่นี่นะครับเพิ่นเลี้ยงแบบอยู่กลางทุ่งนาเลยครับบ่ต้องมี โรงเรือนหรูหรา นะครับใส่เพียงคอก คอกดินครับพี่น้องครับผสมกับคอก เอ่อเอิ้นว่าบ่อบ่อพลาสติกนะครับเสริมน้ำครับพี่น้อง อ่า แบบภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาเสริมน้ำต้นทุนต่ำแต่ว่ารายได้งามครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมหนุ่มโพไซจะพาไปฟังเคล็ดลับของการเลี้ยงกบของคุณพี่แดงเพิ่นครับว่าเป็นหยังถึงเลี้ยงกบหน้าลาย ผสมกับหัวเขียวแบบพาเราแล้ว โตนี้แข็งแรงครับพี่น้องโตสวยเลยทีเดียว นะครับ เฮ็ดเกษตรแบบยิ้มได้ แบบสบายครับแบบนี้ถ้าพร้อมแล้วครับ ไปลุย กลางทงหน้าน้ำกันแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้
ครับ
เชิญครับ
ส่วนมากมันเป็น
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
เอา อัน
อันนี้
พี่น้องทั้งวงโปเฮาขออนุญาต <coughs> ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มโพไซ Channel นะครับเกษตรบ้านๆแบบผสมผสานครับวันนี้ ขออนุญาตแนะนำตัวให้พี่น้องรู้จักกันน้อยหนึ่งนะครับ
เอ่อบุญเรื่องโคโค่ครับ
ครับ
อยู่ หมู่หนึ่งบ้านม่วงโป
ครับ
อยู่หนึ่งหมู่หนึ่งบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับคุ้มน้องเป็ด
ตำบล โนนงามเฮาเนาะครับเนาะ
ครับโนนงามตำบลโนนงามเฮานี่ล่ะ
ครับ เกษตรหมองนี้เป็นเกษตรรูปแบบไหนครับ
อันนี้เลี้ยงกบครับเลี้ยงกบ
อ๋อเลี้ยงกบเนาะครับเนาะ
ครับเลี้ยงกบเพาะเอง
เพาะเองบ่ครับนี่
ครับเพาะเองบ่ได้ซื้อ
ปาด
บ่ได้ซื้อมา คือเพาะเองเลย
โอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนครับ กบพันธุ์ไหนครับนี่บุญเรื่องครับ
ไอ้ ข้างไร่ครับไอ้หัวเขียวครับ
ข้างในกับหัวเขียวเนาะ
ครับหัวเขียวหัวเขียวสีเป็นสีทองครับ
อืม
ข้างไร่
สีแดงนี่คือกบพันธุ์ไหนก็บอกไม่ดอก
ข้างไร่ครับข้างไร่ครับข้างไร่ข้างไร่คือตัวสีดำซุ่มสีอยากออกสีดำดำครับสีดำมันสีข้างไร่
ข้างไร่ ข้างไร่นี่สีดำ ห่วย โอ้มันเกิดจากการผสมระหว่างพันธุ์ใดกับพันธุ์ใด
ครับ เดี๋ยวนี้ผมพาเรามาแล้วนี่พาเรามาแล้ว คือเดี๋ยวนี้หัวเขียวกับข้างไร่ผมพาเรามาเพราะว่ามันกัดกันหลายนะ
โอ
ถ้าสีมีแต่
้
ข้างไร่แถมมันสิกัดกันสิยากนะกินบ่อิ่มคือ
ครับ
นี่ก็กัดกันแต่ว่าก็บ่กัดหลายซ้ำสายพันธุ์โดยตรงนะ
อืม จังไดคือได้ตัดสินใจมาเลี้ยงพันธุ์นี้ครับ
เออ
พี่แดง
เห็นพ่อใหญ่บัน บันน้องให้เพิ่นเลี้ยงเลยอยากเลี้ยงลองเบิ่งก็เลยเอาน้ำเพิ่นมา ห้าร้อยตัวนี่ล่ะ
ห้าร้อยตัวเนาะ
ครับตัวตึกเพิ่นขายให้ตัวละบาท
ตอนนั้น
ครับตอนนั้นตัวละบาท ก็เลยมาเพาะมาเลี้ยงไว้
อันข้าง เอามาเลี้ยงไว้
ครับเลี้ยงไว้เฮ็ดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์
โอ้
ก็เลยฝึกสมเองนะบัด
บัดนี้ก็เลย มาเลี้ยงแล้วก็เลยเพาะพันธุ์เองเลย
ครับ ครับพ่อพันธุ์เองเลย
มันก็ได้ กำไรประหยัดต้นทุนและแนวนี้เนาะบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ
ครับ ครับประหยัดอยู่แต่ว่าปีนี้คือสิขาดทุนอยู่ <laughs> ปีนี้ขาดทุนครับปีนี้เพราะว่ามันก้มหน้าหลาย
แม่นบ่ อืม โอ้กบหน้าหลาย
ครับเดี๋ยวจกทุนอยู่ปีนี้
มันก็
แต่ว่าครับเพราะ
กำไรก็ยัง
มันเท่าไปนะ
อยู่ในนี้ละ
ครับมันเท่าไป
เดี๋ยวจักหน่อยยังสงสัยอยู่อันข้างไร่เนี่ยมันผสมพันธุ์กันระหว่างกบกบหน้ากับกบ
ครับ ข้างไร่นี่มันมันเป็นกบพื้นบ้านครับเป็นกบกบหน้า
กบหน้าเนาะข้างไร่นี่เนาะ
ครับกบหน้า
อืม
ข้างไร่คือกบหน้านี่
อืม เบิ่งเนี่ย
นี่ตัวนี้ข้างไร่แต่ว่าพาเรามาแล้วครับจะออกสีเหลืองนี่จังหน่อย
นี่ล่ะ
นี่คือพาเราครับนี่
คือ คือเห็นสมัยที่
นี่ข้างไร่มันเดินข้างไร่ครับ
พวกกบ
นี่มันจะเป็นข้างไร่
อันนี้ข้างไร่เนาะ
ครับกบหน้า นี่คือตัวผู้
ครับ
ตัวผู้มีแก้ม
ครับ อันนี้ข้างไร่
ครับนี่หัวเขียวคือนี่หัวเขียวนี่ครับ
บัดนี้หัวเขียวบัดนี้
ครับหัวเขียวจะออกสีทองครับนี่หัวเขียวนี่ออกเป็นตัวทองครับ
ครับ หัวเขียวนี่ มันเป็นพันธุ์
เอเป็น
พันธุ์ใดครับ
กบไอหัวเขียวนี่กบขึ้นภัตตาคารเพิ่นครับกบไอ้ซุ่มนี่มันมันสีใหญ่นะครับมันใหญ่กว่าข้างไร่ครับ
แม่นบูฟอกแม่นหยังบ่
สิเป็นเป็นส่งนั่นแหละครับแต่ว่ามันแต่ว่ามันพาเรามาแล้วนะครับพาเรา
ส่งนั่นเนาะ โอ้ๆๆๆครับ
คือพาเราไอ้จากไอ้ ข้างไร่ครับหัวเขียวมาผสมกันมันก็เลยกลายเป็นอยากอันนี้ในจังหน่อยนี่
อืม
นี่เอิ้นหัวเขียวครับนี่นี่คือหัวเขียว
อุ้ยม่วนซ้อนครับพี่น้อง
หัวเขียว
ปาดอันนี้ข้างไร่
ครับตัวนี้หัวเขียวครับเจ้านี้พาเรานี่ครับพาเรา
เออๆๆๆพาเราไปแล้ว
ครับพาเราจากไอ้ข้างไร่กับกับหัวเขียวมาผสมกันนะครับ
อืมพุ่นน่ะโอ้
มันกินบ่อิ่ม
กบนาเราเพิ่นสิเต้นดีเนาะ
ครับ ครับมันมันกินบ่อิ่มครับนี่คือกินบ่อิ่มคือ
โอ้ โอ้คือใหญ่แท้
อยากกัดคนครับนี่อยาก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 เต้นอยากกินนะครับ
อืม
คือกินบ่อิ่ม
เบิ่งแหน่ครับพี่น้องครับการเฮ็ดบ่อนี่จักหน่อยมีหลายบ่อบ่ครับ
เอ้มีหกบ่อครับ
หกบ่อเนาะ
หกบ่อ
โอ้
เฉพาะลูกของปีนี้
อืมๆๆครับ
คือ
บอกง่ายๆคือเฮาเฮาเฮ็ดบ่อนี่เฮาเป็นบ่อผายางเด้อ
บ่อพะยางครับบ่อพะยางบ่เป็นบ่อดิน
โอ้บ่อผายางเนาะ
เป็นบ่อพะยาง
นี่เด้เพิ่นปล่อยน้ำเข้า
อันนี้คือไร่น้ำครับนี่ไร่น้ำ
โอ้ไหลน้ำบ่
ครับไร่น้ำเห็นมันสะอาด
น้ำดีไหลน้ำเสียบ่
ครับเอาน้ำนี้ไร่น้ำเสียคือมีมีท่อไหลออกอยู่ตัวนั้น
โอ้มันสิมันสิล้นออกหันเนาะ
ครับล้นออก
ผักตบ มัน
กินเบิดครับจะกี่หลายอยู่ เพิ่นเพิ่นกินบ่อิ่ม
กบ กบกินกินผักตบก็ได้ตัวนี้
ได้ครับเพิ่นกินบ่อิ่ม
โอ้ยคือแข็งแรงนะครับพี่แดง
ฮะ
คือแข็งแรงแท้
กบบ่
แม่น
คือคันน้ำสะอาดมันก็มันก็แข็งแรงครับมันก็ซ้ำกบนาเฮานี่ล่ะ
อืมๆๆๆ
คันน้ำเสียเฮาบ่ระบายดูมันก็มันก็บ่แข็งแรงมันก็อยากตายอยากมีโรคมีหยังอยากอยากตาย
อืม ครับ
ครับ
เป็นเฮาล้อมแยงขึ้นแบบนี้เพิ่นบ่ปีนบ่หยังบ่ครับนี่
ครับ บ่ครับบ่ปีนนี่มันเป็นถุงพะแยงพะแยงถุงครับ
โอ้แยงสูงเนาะ
ครับพะแยงมีถุงเป็นแบบพะแยงถุงในตัวเลยบ่แม่นว่าเฮา
แบบกระชัง
ครับแบบกระชัง
อืม
กระชังน้ำบ่แม่นกระชังบก
แบบกระชังน้ำเนาะ
ครับแบบกระชังน้ำ
กว้างได้บ่สองเมตรบ่
เอสองคูณสามครับ
สองคูณสามเมตร
ครับตัวนี้ต้องสองคูณสี่
ตัวนี้สอง
สองบ่อนี่คือสองคูณสี่
อืม เอ้าแบ่งประเภทจั่งใดเป็นรุ่นเป็นรุ่นจั่งใดเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
เอ รุ่นนี้ เดี๋ยวนี้มันเอามาสมกันแล้วรุ่นนี้สมรอบแรก น้องนี่บ่อนี่คือรอบแรกครับบ่อนี่
รอบแรกเนาะ
ครับ
ผสมเอง
ผสมเอง
อืม
บ่อนี่สมประมาณสิบห้าแม่นี่แหละ
ผล
แต่ว่าก็ตัวนี้ คือแยกขึ้นไปแล้วมันมันมันเหลือซ้ำนี่นะครับคัดจากตัวใหญ่มาใส่ไว้นี่เบิดนะครับ
โอ้ ตัวผู้ตัวผู้ตัวเมียเราแยกแนวใดบัด
ตอนนี้คือร่วมครับ
โอ้รวมมันเบิดเลย
ครับร่วมเพราะว่ามันเป็นกบหนุ่ม
โอ้
ตอนนี้ยังร่วมอยู่เพราะว่าร่วมขาย
อืมกบหนุ่มกบสาวอยู่นำกัน
ครับกบหนุ่มกบกบผูกบแม่น้ำกันนี่นะครับ
อายุได้เท่าใดแล้วครับนี่
ตัวนี้บ่ครับประมาณ
แม่น
ห้าหกเดือนนี่แหละหกเดือนนี่แหละ
ห้าหกเดือนแล้วเนาะ
ครับหกเดือนแหละ
พอดีได้ส่ำนี้เนาะ
ครับพอดีครับ
พอดีต้มครับพี่น้อง ขายจั่งใดล่ะครับกบเนื้อเราครับ
โลละร้อยยี่สิบ
ตัวละร้อยยี่สิบบาท
ครับ
อืม โอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
คันเพิ่นมักรุ่นร่วมกะจับตัวผู้ตัวแม่ให้จังซี่นะครับรุ่นน้อยมันมีมันสิมีคือตัวตัวแม่มันตัวใหญ่จังซี่นะครับ
อันนี้ อันนี้รวม
ตัวตัวผู้ก็น้อยจังซี่ครับ
ตัวตัวแม่สิใหญ่กว่าตัวผู้ว่าง่าย
ครับ ใหญ่กว่า
ครับแต่ละบ่อนี่ประมาณจักโตครับ
ช่วงนี้สิประมาณ ตัวนี้สิอยู่วางประมาณห้าร้อยละครับ
ประมาณห้าร้อยตัวเนาะ
ครับตัวนั้นก็สิสามร้อยละ
อืม
เพราะว่ามันเบิดไปแน่แล้วนะ
ว่าไงครับ
จับ จับขายไปหลายแล้ว
สุดยอดสุดยอด
บ่อนี่ก็สิอยู่ประมาณบ่อนี่บ่ได้จับเท่าใดก็สิประมาณหกร้อยนี่แหละ
หกร้อยตัวเนาะ
ครับมันยังดำน้ำมัน
อืม
บ่เห็นเห็นหัว
อายุไล่เลี่ยกันห้าหกเดือน
ก็ บ่อนั้นสมบ่อแรกแล้วก็บ่อบ่อนั้นบ่อที่สองสามสี่
ครับ ครับ
บ่อสุดท้ายคือบ่อห้าบ่อนั้นเป็นบ่อแยกคัดมา
บ่แยกคัดมานี่คือ
ครับ คือแบบว่าคัดตัวใหญ่ออกจากตัวน้อยนะครับ
โอ้ บ่บ่บ่คัดว่าไง
ครับบ่อคัดตัวใหญ่ขึ้นมามาไว้นะบ่อหกนี่ อันนี้บ่อสุดท้ายครับนี่ บ่อสมล่าสุดครับนี่
ครับครับ
ครับ
ไอ้สมล่าสุด
ประมาณสามเดือนนี่ล่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้คือ
ป๊าด คัดใส่ไง
คัดสันใหญ่ขึ้นมานี่ครับมันสิมีน้องสองน้องกับน้องน้องน้องที่สองกับน้องนี่ครับคัดขึ้นมาคือตัวนี้สิคัดขึ้นไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับนี่
อืม ครับ อืม โอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับคัด
ตอนนี้ตัวผู้ตัวเมียอยู่นำกัน
ยังร่วมกันครับเพราะว่ามันบ่ได้ถึง เกณฑ์สิต้องแยกนะ
อืม
บ่ทันฮอดเดือนมีนาเมษา
เฮาสิผสมช่วง
มีนาเมษาครับ
มีนาเมษาเนาะ
ครับฝนฝนมารอบแรก
ฝนมารอบแรก
ครับ
โอ้ ช่วงนี้กบออกสู่พี่น้องก็คือสิเป็นกบพวกกบเนื้อกบนี่เนาะกบรวมเนาะ
ครับกบครับกบนมนี่แหละครับกบรวม
ร้อยยี่สิบซ้ำกันเบิดบ่ครับหรือว่า
ซ้ำกันเบิดครับ บ่ใหญ่บ่น้อยซ้ำกันเบิดรุ่นเล็กรุ่นน้อย
ดีดี พูดมีผักกระแยงพร้อม
มีครับมี ผู้ต้องการต้มบ่มีผักก็เอาไปนำ
โอ้
ให้ฟรีครับ
ได้การ จังไดคือมาเลี้ยงกบเป็นล่ำเป็นสันครับพี่แดง
ก็ มาลองเบิ่งแหล้วครับว่ามัน จังได๋ก็กินอยู่แล้วก็เลยเฮ็ดเฮ็ดกินก่อนอื่นก็เฮ็ดกินนั่นล่ะ
เออ อาๆ
เฮ็ดกินนั่นล่ะมันเหลือกินก็ขาย
เฮาก็ได้ขายเนาะ
ครับ
เบิ่งแหน่ครับลดต้นทุนลดค่าใช้จ่าย โอ้ยพี่น้องเอ้ย นมพอใส่ลืมเหน็บไมค์ เว้ามาแต่ดน เอาใส่กระเป๋ากางเกง
บ่เป็นหยังครับ
ดังแต่พี่แดง ถือว่าเป็นหยังมันอยู่พี่มันก็สิเข้านี่ละ
เขาเหมือนกันนั่นแหละครับ
<laughs> พุ่นน่ะ เอ้า เทคนิควิธีการเลี้ยงกบเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับพี่แดงนอกจากผลผลิตที่ได้ให้พี่น้องแล้วนี่
ก็
ตั้งแต่การเฮ็ดบ่อนี่มันก็ ลึกตื้นส่ำใดครับ
เฮ็ดบ่อก็ประมาณสี่สิบเซนครับสี่สิบเซนก็สามสิบเซนก็ได้
อืม
ต้องมีท่อระบายน้ำ
ปูผายางเนาะ
ครับปูพยางแล้วก็เฮ็ดท่อระบายน้ำ
อืม ใช้ท่อระบายน้ำมันสูงส่ำใด
ตัวนี้มันตัวนี้มันอยากอั้นแหละครับบ่ได้นี่มันอยู่มันมันอยากขายนะครับมันก็มีวัสดุบ่อแหละครับมัน
ทางล่างมันบ่ เออๆโอ้ระบายไปหาเขาเรา
ครับระบายหาเขาไอ้วันงามมันอยากล่มเมื่อแล้วเขาก็ดี
โอ้ย สำพ่อเขางามเด้อซินี่
ครับ ล่มเมื่อแล้ว
ได้ปุ๋ยขี้กบ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยซุมนี้
อืม สุดยอดสุดยอด
ตัวนี้มันก็บ่อมันก็อยู่
พูดนะ
บ่อระบายก็อยู่ช่วงเด้ครับนี่นี่เบื้องนี้ก็ได้นี่ครับนี่
อืมๆๆโอ้นี่เด้โอ้นี่ท่อระบาย
คือระบ่อระบายครับนี่ คือคือน้ำคือช่วงนี้ก็คือออกไปเลยจังซี่นะครับ
อันคันคมลงบ่เฮาเฮาได้คมบ่
อยู่ซ้ำนี่ครับระดับซ้ำนี่คือไหลออกซ้ำนี่
โอ้ อ๋อ
นอกจากสิแบบล้างบ่อก็ถอดออกเลยจังซี่เป็นของงอนะครับของงอถอดออกเลยบ่ได้ติดกาว
อืม อืมๆ ครับ อืม
ถอดออกเลย
เพิ่นได้น้ำเพิ่นมีเน่าเสียหรือว่ากบเพิ่นตายเพิ่นหยังบ่ครับ
ไอ้ เรื่องตายก็มีแต่กัดกันล่ะ
โอ้กัดกัน
เพิ่นกัดกัน
ตัวใหญ่ส่ำใดเพิ่นกัด
ก็รุ่นนี้สิแหละครับตัวใหญ่ตัวใหญ่สิกัดตัวน้อยจังซี่นะกัดตัวผู้ตัว
โอ้ธรรมดาเนาะ
ครับมันแบบว่าคือกินบ่อิ่มมันก็
อืม
เห็นตัวนึงเต้นกับตัวสองเต้นฮับจังซี่นะก็กัดกันก็
อืม
ตายจังซี่นะ
ครับ
บางเทื่อก็บ่ตายบางเทื่อก็กินไปเลย
เพิ่นได้ หัวอาหารช่วงนี้เราใช้
ใส่เบอร์ห้าสอง
อืม
ตลอดครับ
อืม
คือใหญ่มากคือเบอร์ห้าสองเลย เบอร์ห้าสามมันเปลืองโพด รุ่นใหญ่นะ
อืม ครับ
ล่าสุด แต่ว่าก็ถืออยู่แต่ว่ามันก็เปลืองเพราะว่ามันเม็ดใหญ่
อืม ครับ
เดี๋ยวโปรตีนมันก็บ่หลายซ้ำไอ้ห้าสอง
อืม
คืออย่างอยู่ห้าสองมันสิใหญ่ ทอถ้วยก็ห้าสองนะ
อืม มีอาหารลดต้นทุนบ่ครับพี่แดง นอกจากอาหารกระสอบ
บ่มีครับตัวนี้
อืมๆนี่เด้เนาะ
ครับมีแต่ผักตบนี่แหละ
<laughs>
<laughs> ผักตบ
เออ
มันเอาทดแทนบ่ได้นะครับเอาหัวอาหารปลาดุกมาก็บ่ได้นะ
ครับ
มัน
อืม
น้ำเสียไว
โอ้น้ำเสียไวเนาะ
แล้วครับแล้วก็บ่อยากกินพร้อม กินบ่เบิดนะ
โอ้
กินบ่เบิด
อืมๆๆๆแนวมันโตสะอาดดีเนาะ
ครับมันก็ขึ้นอยู่นำการระบายน้ำนะครับเป็นระบายน้ำดูก็
อืมโตสะอาดดี
ก็สะอาดนะก็สะอาดเป็นตากินนะ
เบิ่งแหน่เห็นกบแต่พ่อแต่แม่เนี่ยมัน มันเหมือนกบธรรมชาติเนาะ
ครับแม่นแหละ
นี่ครับ มื้อนี้ข้างลาย
ครับข้างไร่กับหัวเขียว
อืม
ผม
อนาคตเฮาสิเฮาสิเพาะเองช่วงเดือนมีนาเมษา
ครับมีนาเมษาพฤษภานะครับสามเดือน
อืม พอช่วงนั้นเนาะ
ครับแต่ว่าพฤษภาบ่ค่อยได้ปานใดดอกเพราะว่าบ่มีเวลาค่าดำนา
อืม อืม โอ้
ครับได้ช่วง
ลงไร่ลงนา
มีนาเมษานี่แหละพฤษภาก็ได้ต้นเดือน ได้อยู่ผาหนึ่งนะพฤษภาครับ
ครับ
ตัวนั้น
ตัวนั้นเนาะ
ครับผาหนึ่ง
อืมๆๆๆ
ส่วนนี้มีนาเมษา
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราสิคัดไว้ประมาณจักโตครับ
ไอ้ ของเก่าน่ะมันมีอยู่ ร้อยห้าสิบตัวครับ
ตัวผู้ตัวเมียเนาะ
ตัวผู้ตัวผู้อยู่ประมาณ
สูสี
สองร้อยห้าสิบ
หลายกว่าตัวแม่เนาะ
หลายกว่าตัวแม่ครับ
อืม
เพราะว่ามัน ตัวผู้ต้องหลายกว่า
อืม
เวลาเอามาก็เอามาหลายกว่า
อืม มันโตพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
อืมๆๆเพาะมาแล้ว เลี้ยงมาจักปีแล้วครับ
เอาเป็นปีที่สี่แล้วบัดนี้
ปีที่สี่แล้วเนาะ
ครับ
จบหลักสูตรแล้วนี่ประสบความสำเร็จแล้วครับ
ครับปีที่สี่แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าฝืดเคืองนิดจักหน่อยเศรษฐกิจ
อืม
ขายบ่ดีปานใด
บ่คือบ่คือปีก่อนแม่นบ่
ครับปีก่อนกับปีปีก่อนปีกาย
อืม
สองปีสามปีขึ้นหลังนี่โอเคครับ
ตลาดเราส่วนมากเราไปตลาดนัดบ่ครับหรือว่า
ขายดี บ่ครับมีแต่ <coughs> ลูกค้าเพิ่นรู้จักเพิ่นมาเอาเอง
โอ้มาฮอดสวนเลย
ครับผมฮอดมาเอาพี่เลย
ได้ของสดพร้อม
ได้ของสดพร้อมแถมพร้อม
เอ้ย
โลสองขีด
ครับครับ
แถม
สุดสุดยอดสุดยอด
คันใกล้เคียงก็สามสี่พู้นแหล้ว
อืมพอดีต้มแล้วซ้ำนี่
ครับ
สุดยอดสุดยอด เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องบ้านเฮานะครับช่องทางการติดต่อมีบ่ครับผม
ก็ มีครับเบอร์โทรก็
บอกพี่น้อง
ศูนย์หกหนึ่งเก้าห้าศูนย์ห้าสามแปดหนึ่ง
ครับ อืม เอาพี่น้อง
หรือสิเฟซไลน์ก็เฟซก็นั่น เรียนอันนี้อยู่แต่ว่าก็บ่เปลี่ยนบ่ได้ดอก
ครับ
ไอ้บุญเรื่องโคโป้นั่นล่ะ
ครับ
ของอัน นี้ก็ดี
ฟาร์มกบเฮาเนาะ
ครับฟาร์ม
โอ้ได้การได้การหน้าก็เฮ็ดคือกันแต่ผสมผสาน
ครับเฮ็ดผสมผสาน
ครับ อืม เอา
ตามฤดูกาลครับ
ตามดูกันครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับมื้อนี้
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับ